กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ขับเคลื่อนองค์กรแห่งคุณธรรม ด้วยจริยธรรมโปร่งใสและยั่งยืน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์และเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบของหน่วยงาน เราคือองค์กรคุณธรรมที่มุ่งสร้างสังคมแห่งความสุข ด้วยการส่งเสริมให้บุคลากรมีคุณธรรม จริยธรรม และยึดมั่นในความถูกต้อง คุณธรรมนับเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ เป็นความดีงาม และเป็นเครื่องประคับประคองใจให้ใฝ่ความดี รวมทั้งช่วยผลักดันให้เกิดความรู้สึกรับผิดชอบ และเกิดจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมส่วนรวม ดังนั้นการส่งเสริมคุณธรรมให้เกิดขึ้นจึงนับเป็นการทำความดี หรือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น โดยคุณธรรมนับเป็นคุณค่าพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ และเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คือ เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ มีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรม ห้า ประการ คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู อันเป็นหลักฐานของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ปฏิบัติตามหลักคำสอนทางศาสนาด้วยหัวใจศรัทธา และยึดมั่นในคุณค่าทางจิตใจ โดยมุ่งเน้นการปลูกฝังระเบียบ วินัย คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้คนในสังคมไทยเป็นคนมีคุณธรรม มีความรักชาติ มีความศรัทธาและยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนา มีความเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข นำไปสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม และสังคมแห่งคุณธรรม นำหลักธรรมทางศาสนามาสอนให้ประชาชนในพื้นที่มีความพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และสามารถบูรณาการกับการดำเนินชีวิต เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรมของศาสนา เป็นคนคิดดี พูดดี ทำดี ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ จนเป็นธรรมชาติหรือลักษณะนิสัยก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจริง ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน สร้างความมั่นคงจากภายในองค์กร เป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตได้ในทุกระดับอย่างมั่นคง ตั้งแต่การประกอบกิจวัตรประจำวันและสัมมาชีพของแต่ละบุคคล ไปจนถึงการบริหารหน่วยงาน เพื่อสร้างและพัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็ง บนพื้นฐานของความพอมี พอกิน และการพึ่งพาตนเอง รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ถ่ายทอดคุณค่านี้ให้ยั่งยืนสู่คนรุ่นหลัง การดำรงชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมอันดีงาม มีความเอื้ออาทร มีน้ำใจ มีขนบธรรมเนียมประเพณีตามวัฒนธรรมอันดีงามของสังคมไทย มีภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว และทุนวัฒนธรรมอันหลากหลาย สามารถนำไปต่อยอดเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างรายได้ให้กับสังคมและประเทศชาติอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้สังคมไทยดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ยึดหลักความโปร่งใสในการดำเนินงานทุกระดับ เปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ครบถ้วน และเข้าถึงได้ มีระบบติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลที่ชัดเจน เพื่อให้ประชาชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเกิดความมั่นใจ ในกระบวนการทำงานขององค์กร เรามุ่งมั่นสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ส่งเสริมให้บุคลากรมีจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตอย่างจริงจัง ผ่านการขับเคลื่อนนโยบายแบบมีส่วนร่วม พร้อมแสดงเจตจำนงสุจริตอย่างชัดเจน เพื่อก้าวสู่องค์กรต้นแบบด้านธรรมาภิบาล และความโปร่งใสอย่างยั่งยืน
ผมมีความมุ่งหวังว่ามันจะเป็นพื้นฐานเป็นหลักคิดในการทำงานของแต่ละกอง เพื่อให้กองเนี้ยทำงาน บนความโปร่งใสและตรวจสอบได้
องค์กรคุณธรรมนะครับก็คือองค์กรที่ส่งเสริมให้บุคลากรทุกระดับมีคุณธรรม โดยยึดหลักความพอเพียง ความมีวินัยความซื่อสัตย์และก็จิตอาสานะครับ
ซึ่งสกรได้กำหนดเป็นค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรอยู่แล้วในเรื่องของความซื่อสัตย์ความยุติธรรม และการให้ความสำคัญการปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ให้ตระหนักถึงความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ เพื่อให้กรมสามารถที่จะดำเนินกิจการนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายได้อย่าง เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ด้วยภารกิจในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรสร้างโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม เราทุกคนร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรแห่งคุณธรรม ด้วยหัวใจแห่งความเสียสละและมุ่งมั่นเพื่อประโยชน์ส่วนรวม จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพราะเราเชื่อว่า ความดี ความโปร่งใส และความยั่งยืน คือรากฐานของการพัฒนาองค์กรและสังคมไทยให้เจริญก้าวหน้า กรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมเป็นองค์กรต้นแบบคุณธรรม ที่เดินหน้าอย่างมั่นคงเพื่อความสุขอย่างยั่งยืนของคนไทย กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มงานจริยธรรม ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้